สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กจะมาชวนกิน Raclette cheese เมนูนี้เป็น entrée นะคะ ก็จะเป็นแฮมห่อชีสนะคะ เอาไว้กินกับสลัด และนี่ก็เป็นเครื่องปิ้งย่างของเรานะคะ อันนี้เป็นพวกผักก็จะมีเห็ด บัววง พริกหวาน ชีส แล้วก็ไข่นะคะ รวมของเตาปิ้งย่างของที่นี่นะคะ เนื้อเราสั่งมาแบบแพ็คสำหรับ2คนนะคะ มี8อย่าง ชีสก็ซื้อแยกต่างหาก เตากระทะจะเป็นแบบหินแล้วก็เทฟลอนนะคะ ผักเครื่องเคียงแล้วก็ไข่นี่เราจะเอาไว้ปิ้งกับชีสนะคะ ที่ปิ้งชีสจะมีคนละ4ถาดนะคะ เล็กๆวางไว้ด้านล่างเตา กระทะย่างแบบหินมันจะร้อนช้าแบบเทฟลอนมันจะร้อนไวกว่า มาดูชีสยืดๆกันนะคะ มะเขือเทศเหมือนจะยังไม่สุก แต่ว่าก็กินดิบได้เนาะ ชีสมันจะยืดมากเลย รสชาติกินกับผักสลัดเปล่าๆก็อร่อยค่ะ
J'ai goûté l'alcool, mon salon est fermé, donc je me concentre à la maison.
ในชุดย่างนี่เขาจะมีไม้เล็กๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะเป็นการเขี่ยออกจากกระทะเล็กด้วยค่ะ
ชีสมากเลย
มีมาคู่กัน
หอม อันเนาะ อันเนาะ หัว แอบไป รสเต็ม
ถ้าใครชอบทานชีสย่างแบบนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อมาลองย่างกินดูนะคะ ใส่กระทะเปล่าธรรมดาก็ได้นะคะ พอให้ชีสละลายแล้วก็ใส่เห็ดหรือว่าพริกหวานนะคะ กินกับผักสลัดก็อร่อยค่ะ
หอม หอมมาก จัมโบ้มาก
Révèle ce soir.